หาแล้วก็ธรรมชาติความเก่าขององค์พระนะครับ พระแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ พระพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับเนี่ยนะฮะพระสมบูรณ์มากทุกท่านครับ พระองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีหักนะฮะไม่มีหัก ไม่มีซ่อมเนี่ยครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ได้ถูกล้างมาด้วยนะฮะองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วเนื้อเนี่ยต้องบอกว่า เนื้อนี่สวยงามแล้วจัดเอามากๆเนี่ยนะครับธรรมชาตินี่สุดยอดเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะฮะคือพอเป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยพระเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่าแกะบล็อกแม่พิมพ์โดยช่างสิบหมู่นะครับ เพราะฉะนั้น